อุ๊ย ใครนอนอยู่อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆเร็วครับ สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว
สวัสดี
วันนี้น้องโคโค่จะมาทำอะไรครับ
นอน
เนาะ
นอนผ้าห่ม
อ๋อใช่ นี่มันเตียงใหม่น้องโคโค่นี่นะ ชอบไหม โอ้น้องโคโค่ชอบมากเลย เป็นไง ไหนรีวิวเตียงใหม่น้อง วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเตียงใหม่นะ แต่น้องก็อยากให้มอง ชอบไหม ว้าว เตียงใหม่เป็นไงบ้างครับ
นุ่มสบาย
อ๋อ นุ่มสบายกระโดดไหนตัก เดี๋ยวพี่จะกระโดดลงไปนะ one two three โย ตุ่ม อุ้ย อ๋อ อ๋อ หน้าจอมืดมากเลย
อุ้ย
โอ้ย น้องกระโดดทับพี่แล้วอ่า
เอือ
อ่าตุ่ม อ่ะ นี่สภาพน้องโคโค่
น้อง
อ่า ใส่กางเกงลายหมีเลย ไหนโอ้ไหนที่นอนลายสวยไหม อุ้ย เตียงใหม่น้อง โอ้ยไหนไหนโชว์ผ้าห่มไหนผ้าห่มลายอะไรอ่ะ ผ้าห่มลายอะไรครับ
ได้ดอกไม้
เออแค่นี้ยังไม่พอนะวันนี้น้องโคโค่จะมาเก็บขยะด้วยนะ น้องมึงกินเสร็จแล้วยังไม่ได้เก็บเลย น้องเก็บเลยครับ น้องเด็กดี เก็บขยะเลย เอาเดินไปไหน น้องโคโค่กำลังจะเก็บขยะแล้วมาเก็บเลย น้องมาเร็ว เอาไม่มาแล้วดี น้องมาแล้ว โอ้น้องเป็นเด็กดีมากเลยเก็บขยะ เก็บขยะ อ่าเอาไปทิ้งเลยครับ เอาไปทิ้งเลย วันนี้เด็กเด็กที่ดีครับต้องเก็บขยะด้วยนะ กินเสร็จต้องเก็บด้วยน้องกินอะไรเสร็จอ่ะเมื่อกี้
กินด้วย
อ๋อ กินบวด บวดอร่อยไหมอ่ะ อร่อยต้องเก็บถุงมันไปด้วยนะ เอาไปทิ้งเลย อ๋อ ไปเลย อ่าน้องไปแล้ว นี่ขยะนะ อ่าน้องมาแล้ว อืม
ฮะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลาแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บขยะด้วยนะ
ไม่เอา
บ๊ายบาย น้องน้องจะปิดประตูบ้านแล้ว อู้จะกวาดขยะแล้ว อุ้ยน้องน้องกวาดขยะด้วย เออกวาดเลยครับ โอ้กวาดไป เอาไหม ครับ โอ้น้องกวาดขยะ โอเคอันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ